รู้ไม่รู้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผู้จัดการนะผู้ใหญ่เขาก็เป็นคนรับให้แล้วเราก็มีหน้าที่ทำให้เต็มที่ไปครับผมแต่ก็ละครก็ยังไม่ออนก็ดีใจที่คนเขาเขามาชื่นชอบตัวรณพีเยอะๆครับก็ก็ดีใจมาก
เห็นอย่างวันนี้ก็สองงานเลยนะคะเจมส์
วันนี้เหรอครับวันนี้ก็มีเอ่อวันนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปถ่ายนิตยสารมาครับผมแล้วนี่ก็มางานสยามเซ็นเตอร์ต่อครับก็
ฮอตฮอตหรือยัง
อะไรนะฮะ
ฮอตหรือยัง
เออก็ต้องก็อาจจะมีคนชอบมากขึ้นก็ต้องขอบคุณรณพีต้องขอบคุณตัวละครมากๆเลยครับผมที่ช่วยผมนะ
พองานเยอะขึ้นอย่างนี้เหมือนกับว่ามีข่าวว่าพี่เอแบบ up ค่าตัวเราเยอะขึ้นด้วยกับอีเวนต์
เอ่ออัพค่าตัวผมเองจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ทราบแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาต้องคุยกับลูกค้าว่าเป็นยังไงเพราะมันก็เป็นเรื่อง sensitive เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ไม่ได้รับรู้หรอกครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เต็มที่กับทุกงานสนุกกับมันนะ
เมื่อหลายๆคนบอกว่าแบบเอ้ยค่าตัวเราใกล้ๆกับจะเข้ากับรุ่นพี่ในสังกัดแล้ว
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับผมว่าเป็นยังไงแต่เราก็อย่างที่บอกครับก็ผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่เขาก็คงได้ดูแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงมันออกถึงต้องตีราคาอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เป็นลูกรักของพี่เอก็ถ้างั้นก็ก็ขอบคุณครับที่พี่เอรักผมรักผมขนาดนั้นแต่ว่าผมเชื่อพี่เอรักผมรักทุกคนแหละครับรักทุกคนแล้วก็ให้โอกาสทุกคนแล้วก็ คือพี่เอก็เป็นก็เป็นเหมือนเป็นเป็นพี่เป็นพ่อเนาะเป็นน้าเป็นพี่ที่ดีครับเป็นพ่อเป็นแม่เอาเป็นแม่แล้วกัน <laughs> เป็นแม่ที่ดีแล้วก็เป็นเป็นคนที่ให้โอกาสแล้วก็สอนทุกคนที่ดีสอนทุกคนได้ดีครับผม
อย่างข่าวก่อนหน้าที่ออกมาเกี่ยวกับพี่เอที่ติดลบตรงนี้เรากลัวไหมคะ
กลัวไหมเหรอครับไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าพี่เอเขาก็คือพี่เอเขา พี่เอเขาเป็นคนดีอะแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เอเขา เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสเจอพี่เอก็ก็ให้วันนั้นก็เจอพี่เอก็ให้กำลังใจพี่เอบอกพี่เอสู้ๆนะครับอย่าท้ออะไรอย่างเงี้ยก็มีให้กำลังใจพี่เอเหมือนกันนะ
โอ้โหนะฮะหล่อแหลมเปียบเลยนะคางเปียบอย่างนี้เลยนะอยากมีแหลมเปียบอย่างนี้บ้างเลยอ่ะ
เจมา ไม่ทันแล้วล่ะพี่เป้
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
ได้แค่นี้ก็ดีแล้วใช่ไหมทรงผมทรงผมเขาก็เก๋นะเมื่อกี้นะ
ถูกได้แค่นี้ดีละ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเจมานะคะ ก็เพิ่งเข้าวงการแต่
ครับ
พี่เป้รู้ไหมค่าตัวเขาเนี่ย up ขึ้นมาเป็นหลาย step แล้วนะ
ก็จะจะเท่าดารารุ่นพี่อยู่แล้วอะ
คือตอนนี้นะคะได้ข่าวว่าเจมาเวลาไปออกงานอีเวนต์นะคะค่าตัวประมาณอยู่ที่ประมาณนะ
เออ ฮะ
เจ็ดหมื่น บาท
เกือบแสนแล้วจ้ะ
แต่ออกออกออกงานอีเวนต์ไม่ใช่ว่าโอ้ยมาพูดเยอะอย่างพิธีกรอย่างที่เราเป็นกันนะ
ครับ ส่วนใหญ่เวลาเขาเอาศิลปินไปออกงานอีเวนต์นะครับก็ขึ้นไปบนเวทีตอบประมาณสัก
ค่ะ
สามถึงสี่คำถาม
แล้วก็ลง
แล้วก็ลงไปถ่ายภาพตรง
รับตังค์
backdrop ก่อน
อ๋อแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
อ่าแป๊บนึงแล้วก็กลับ
รับตังค์
ส่วนพิธีกรอย่างพวกเราก็นั่งอยู่ต่อ
รับตังค์ ก็ทำตั้งแต่ standby สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
<laughs> ไปก่อนกลับหลังเฮ้ยนี่ระบายความในไปวะเนี่ย
ไม่ไม่เราพูดเราตีแผ่
ไม่นะ พูดถึงพูดถึง
เราเจาะลึกรายการเราเจาะลึก
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ พอได้ข่าวมาค่ะว่าตอนนี้เจมาเนี่ยค่าตัวอยู่ที่
ครับ
เจ็ดหมื่น บาท
อ่า
แต่ตอนนี้คือละครของเขายังไม่ได้ on air
ถ้าละคร on ปุ๊บ
มีข่าวมาว่าจะ up ค่าตัวขึ้นหลักแสนค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นแสนกว่าด้วยนะฮะ
เทียบเท่ากับดารารุ่นพี่เลย
อ่าเขาว่ากันอย่างนั้นก็ดีครับนะฮะก็ก็ก็ดีอ่ะสนับสนุนนะนะฮะถ้าเกิดว่ากระแสมาขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็โอ้เสียดายเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านู้นเขาก็พลาดจากเดอะสตาร์ไปใช่ไหม
อืม ใช่
โอ
แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นบุคลิกไม่เหมาะกับการเป็นนักร้องหรือเปล่าเหมาะกับการแสดงอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ
้ นะฮะ เป็นนักร้องอืมอืม นะฮะอ่ะนะฮะต่อไปดีกว่านะข่าวต่อไปจากผู้หญิงคนนี้บ้างดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นนางแบบนักแสดงที่มากความสามารถมากคุณบีน้ำทิพย์นั่นเองนะครับหลังจากที่ห่างจากไฮโซฮิมไปนะครับก็ดูเหมือนว่าคุณบีน้ำทิพย์นั้นก็จะทุ่มเทเรื่องของงานอย่างเต็มที่แล้วก็รวมถึงธุรกิจของเธอด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าหลังจากที่เป็นโสดมานานเนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสให้กับหนุ่มคนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมีกระแสเมาส์มาเกี่ยวกับเรื่องของคุณท็อปอดิต
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณท็อปอดิตนะครับหนุ่มนักกีฬาฟุตบอลนะครับทายาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับตามจีบสาวบีน้ำทิพย์อยู่
อื
เอ๊ความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมนะ
ม แล้วงานนี้นะคะ ไหนๆบีให้สัมภาษณ์แล้วเราก็ต้องมาอัปเดตความคืบหน้า เรื่องของโดนก๊อปสูตรอาหารลดน้ำหนักที่เขาทำธุรกิจกันอยู่ด้วยนะคะ
อาหารเสริมใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเป็นอาหารลดน้ำหนักเลยไม่ใช่อาหารเสริมเป็นอาหารลดน้ำหนักเลยนะคะซึ่งที่โดนก๊อปปี้เมนูไปอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ อืม
มีการดำเนินคดีไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทางบีน้ำทิพย์มาอัปเดตเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ดีว่ามีข่าวมาว่าพี่บีกำลังคุยอยู่กับลูกรัฐมนตรีการเมืองอยู่
วิ ใคร
ป๊อปเอ่อ
ใครนะคะ
ป๊อปอดีตอะค่ะ ซึ่งเป็น เอ่อ เป็นนักฟุตบอลด้วย อันนี้มีข่าวว่า
อ๋อ อุ้ยเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
รู้จักกันมานานหรือยังคะ
อุ้ยรู้จักตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะค่ะอืมจริงๆเป็นเพื่อนกันในกลุ่มแล้วก็
อืม
พอดีว่าไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆแต่หมายถึงว่าไม่ได้ไปเที่ยวสองคนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าไปเที่ยวกับ คือกลุ่ม เขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มอีกแก๊งหนึ่งกลุ่มน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งท็อปเนี่ยเขาก็เป็นรุ่นน้องอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
เขามีทีท่าหรือว่าแบบว่าจีบจีบอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่บี
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อื
ค่ะ
มจะอนาคตจะมีโอกาสไหมเอ่ยกับคนนี้หรือว่าเท่าที่คุยตอนนี้
เอาเว้ย อนาคตเหรอคะตอบไม่ได้ <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะคะคือไม่ทราบจริงว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพราะว่าเราก็แบบด้วยความที่ตอนนี้เราก็โสดใช่ไหมคะแล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้ดูใครเป็นพิเศษอะค่ะคือใครที่เข้ามาเราก็คุยด้วยในฐานะเพื่อนค่ะ
อย่างตอนนี้คุยกันเยอะไหมคะมีมาคุยเยอะไหมคะพี่บี
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่ไม่ค่อยอะค่ะซึ่ง ซึ่งก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะอืมก็รู้ค่ะ
ก็ยังไม่มีใครอยู่ข้างกายยังไม่มีแฟน
ไม่มีค่ะไม่มีอยากมีมาก
แสดงกับท็อปก็เป็นเพื่อน
<laughs> ไม่มีค่ะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าถามถึง
เรื่องคด
คดีนิดีนึงค่ะตอนนี้
เป็นยังไงบ้างคะตอน
ค่ะ
เป็นถึงไหนแล้วคะพี่บี
นี้
เอ่อคดีเหรอคะ เอ่อ
ครับ
ครั้งล่าสุดนะคะที่พี่โยเนี่ยส่งเรื่องไปทาง ดี เอส ไอ นะคะก็อย่างที่รู้กันว่า Instagram มันคง ตามกันได้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในเมื่อเขาอยากจะ Copy เราทำธุรกิจตรงนี้มาเยอะมากขึ้นเพราะว่า บีเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับอาหารโยบีด้วยเพราะตอนนี้ก็มีลูกค้าแบบค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็ต่อคอร์สเข้ามาเยอะมากจนตอนนี้คือเรา คือบีเชื่อว่าคนคนที่ทานเขาก็จะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีของของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องคุณภาพเรื่องเอ่อคุณภาพของอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดเขาไปลองทานของคนอื่นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนแบบ เขาจะรู้เองอะว่าอะไรที่มันมันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ก็ไม่เอาเรื่องอะไรค่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้ก็ไม่ฟ้องแล้วหรือว่ายังไงคะ
ก็คงไม่ฟ้องร้องหรอกค่ะแต่ก็คงแบบจะระวังมากขึ้นอย่างเช่นพวกรูปภาพพวกอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเขาเอารูปภาพเราไปก๊อปแล้วก็ไปลง ไอ จี ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีเนี่ยลูกค้าเข้าใจผิดได้เหมือนกันแต่ว่าลูกค้าเราน่ารักมากโทรมาบอกข้อมูลทุกอย่างเลยว่ามีเนี่ยอันนี้อันนี้ทำนะพี่ลองไปเช็คดูหน่อยสิเขาเอารูปภาพของพี่มามาลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็ลูกค้าน่ารักค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าอ่ะโอเคอะ
เขาบอกแค่คืออ่ะเคลียร์สองกรณีกรณีแรกบอกแค่เพื่อนกันเฉยๆ
ผ่านผ่านไป เออ นั่นแหละผ่านผ่านไป จบแล้วไง <laughs> ถ้าถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
แต่ตอนเนี้ย แต่จะบอกว่าช่วงเนี้ยนักฟุตบอลจีบดาราหรือนางแบบเยอะนะเพราะว่าตอนเนี้ยได้ว่าสังคมไทยเริ่มจะเหมือนแบบลีกอังกฤษอะที่นักฟุตบอลอังกฤษจะต้องเป็นแฟนกับนักร้องแล้วก็นางแบบ
ฮะ เออ อ๋อ ต้องถามผู้หญิงอะผู้หญิงชอบใช่ไหมล่ะนักนักนักกีฬา
ก็เท่ดีนะมีกล้าม
เออเออ <laughs> ชอบกล้ามล่ำๆใช่ไหม
มีกล้ามแล้วแล้วพี่เป้รู้หรือเปล่า
ฮะ
ว่ารายได้ของนักฟุตบอลตอนนี้นะ
ค่าตัวใช่ไหม เออสูงนะ
เป็นแสนขึ้นนะเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเตะลีกไทยเนี่ยเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ
เออสูงนะ
แปดหมื่น บาทแล้วนะคะ
อ่า
และตอนนั้นคือเด็กที่เข้ามาใหม่ต้องอายุ สิบเก้า นะประมาณ
ครับ
สิบแปด สิบเก้า มีเงินเดือน แปดหมื่น เก้าหมื่น จีบนางแบบสบาย
เลิศเลิศเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเริ่มหัดเตะบอลก่อนดีกว่า
<laughs> ไม่ทันพี่เป้
ขอบคุณมาก
วิ่งห้านาทีพี่เป้ก็หอบแล้ว
<laughs> ให้กำลังใจกันหน่อยดิก็อยากจะมีรายได้แบบนั้นบ้างเอ๊ะนะฮะแต่เรื่องของธุรกิจธุรกิจก็ว่ากันตามนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับข่าวของแพนเค้กบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับ
มีสกู๊ปน่ารักน่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะกับ EFM on ที วี ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know นักร้องคนใดได้รับฉายาว่าเป็นเจโชของเมืองไทย ระหว่าง หนึ่ง B The Star สอง บี เค พี เอ็น
โตชิบ้า Eco แอล อี ดี ที วี ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
ทรี plus Active Blocks พุงยุบเอวคอด สี่ นิ้วใน หนึ่ง เดือน ยาย่าหญิงการันตี โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวขาวใสเด้งขึ้น สาม ระดับ โทร หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด
E F M on T V.